X-Max คันนี้นะครับสะสมไมล์เอาไว้เกินกำหนดที่ควรจะล้างชุดข้างแล้วนะครับได้ยินเสียงแปลกๆจากตอนที่พี่เขาขับมานะครับก็เลยขอพี่ลูกค้าเขาแกะดูหน่อยสีไหม้ของกะโหลกคลัตช์เนี่ยผ่านการเสียดสีมาพอสมควรมีเศษผ้าคลัตช์นิดหน่อยนะครับสามารถล้างและนำกลับมาใช้ต่อได้นะครับแต่ตอนที่ปล่อยรถไหลนะครับจะได้ยินเสียงกะโหลกคลัตช์หมุนถ้าเป็นรถที่ใช้งานก็ไม่มีปัญหากวนใจอะไรครับผมส่วนอันนี้เนี่ยรถพี่เขาทำมานะครับเราก็เลยต้อง mark เอาไว้นะครับว่าเม็ดของพี่เขาเนี่ยมีความหนักไม่เท่ากันตอนที่เราประกอบกลับเนี่ยเราต้องเอาออกมาท่าไหนนะครับเราต้องเอามันกลับไปท่านั้นนะครับก็เลยต้อง mark จุดเอาไว้ตอนที่เราจะแกะชุดคลัตช์ชามสไลด์หลังเนี่ยเราต้องกดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสปริงตัวนี้มันจะดีดแรงมากตอนแกะก็อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้นะครับเบ้าม่วงนะครับสนิมแดงแบบนี้นะครับล้างออกนะครับอันนี้แหละครับปัญหาใหญ่ของเราจากความหลวมนะครับซีลยางเสื่อมสภาพแล้วจากเสียงและความฝืดคือจาระบีไม่เหลือแล้วนะครับตัวเหล็กก็จะเสียดสีกันเองนะครับแล้วก็หมุนเอาสปริงออกแล้วก็จ้าเอตัวเองนี่แหละครับก็จะตอบปัญหาที่ว่าทำไมทุกๆ หนึ่งหมื่น โลต้องล้างชุดข้างอัดจาระบีนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่รถลุยน้ำนะครับหรือว่าหมดหน้าฝนนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวในรถทุกอย่างนะครับจะขอข้ามตอนที่เราล้างทำความสะอาดแล้วกันนะครับเพราะว่าในช่องเรามีแล้วนะครับใครที่อยากดูตอนล้างทำความสะอาดสามารถไปดูในช่องได้นะครับก็ข้ามมาดูตอนที่เราอัดจาระบีเสร็จแล้วนะครับเตรียมประกอบกับตรงนี้ก็ขอตอบคำถามที่ว่าพี่ใช้จาระบีอะไรนะครับก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปและพิกัดไปให้นะครับเราก็ประกอบกลับนะครับแล้วก็มาสตาร์ทฟังเสียงรถกัน เสียงเนี่ยยังไม่โดนใจนะครับแล้วสายพานก็ยังมีการสะบัดแรงด้วยก็เลยขอรื้อออกมาดูใหม่อีกทีนึงพบว่าตัวสายพานเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับไม่มีรอยแตกนะครับแต่เจอตอคือก้านเฟืองท้ายหลังนะครับ อันนี้ก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าเราเป็นร้านล้างรถนะครับเราไม่ได้เบิกอะไรและอุปกรณ์พวกนี้เอาไว้นะครับอนาคตก็อยากเก็บตังค์ทำร้านให้มันได้ครอบคลุมมากกว่านี้เหมือนกันครับอย่างรถกลับมาปกติความปลอดภัยโอเคนะครับเราก็พร้อมที่จะส่งรถถึงมือลูกค้านะครับเราก็รับล้างชุดข้างอยู่ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนท่านใดที่สนใจล้างรถนะครับสามารถกดโทรได้ที่ใต้โปรไฟล์นะครับหรือว่าทักแชทเพจนี้มาก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ